วันนี้เป็นวันดีเป็นวันมงคลอย่างยิ่ง ที่เราพระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร ภิกษุอรัญญวสีที่ได้ออกจากถ้ำเมืองแกด สามปีสามเดือนสามวัน แล้วก็ได้มาอยู่ใน โรงพยาบาลกรุงเทพ อยู่ในความดูแล ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหาวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวดูแลเป็นคนเป็นคนไข้ ของพระองค์ท่าน รู้สึกปลื้มปีติยินดี หาที่สุดไม่ได้ เราก็ขอน้อมจิตน้อมเกล้าถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงมี พระ ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนานทรงเกษมพระสำราญ สุขสวัสดิ์สวัสดีทุกราทุกทิวาราตรี ขอให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรเป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทยไปตลอดกาล และนานเท่านาน รู้สึกซาบซึ้งถึงใจในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดไม่ได้ที่ได้ ดูแล ข้าพระพุทธเจ้าพระครูบาบุญชุ่มที่ได้มาป่วย ไข้ ในครั้งนี้เพราะว่าเป็นหวัดไม่ค่อยสบาย เหนื่อยมาหลายวัน ได้เดินทางจากอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายมากรุงเทพ เมื่อวันที่เท่าไหร่จำได้
วันที่แปด
วันที่แปด
วันที่แปดที่ผ่านมา วันนี้วันที่เท่าไหร่
มีสิบหก
วันที่สิบหกแล้ว บัดนี้ เราก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี จิตใจก็สงบเย็นด้วยธรรมะเมตตาธรรม และขอน้อมจิตถวายแด่องค์ สมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระพระราชชนนีพันปีหลวง ที่ครบพระชนมายุเก้าสิบพรรษาขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน และสมเด็จพระเทพสมเด็จพระน้องนางเธอ ทุกๆพระองค์ ทรงมีความ สุขสวัสดี มีพระบารมีสมบูรณ์แข็งแรงทุกๆพระองค์ และขอให้ได้เป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทยไปตลอด กาลนานเท่านาน มีความพระประสงค์จำนงหมายสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบธรรม ทั้งทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา สัพพันโดยเถิ
สา
ดสา
ธุสาธุ
ธุ สาธุสาธุ